ย้อนเหตุการณ์กรุงศรีวิไลทำใจไม่ได้หลังรู้ข่าวแอ๊ดสมบัติรู้สึกช็อกและใจหายกับมิตรภาพ ห้าสิบสาม ปีย้อนเหตุการณ์วันเกิดสมบัติเมทะนีหลังกรุงศรีวิไลเล่าอาการในวันนั้นจากกรณีการจากไปของพระเอกตลอดกาลแอ๊ด สมบัติเมทะนีศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงและพระเอกตลอดกาลไปอย่างกระทันหันเรื่องนี้กรุงศรีวิไลเปิดใจถึงข่าวเศร้านี้ว่ารู้สึกช็อกและใจหายเป็นอย่างมากเมื่อทราบข่าวคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเร็วเกินไปยังไม่ทันตั้งตัวเพราะเมื่อเดือนก่อนตนเพิ่งไปร่วมงานวันเกิดสมบัติเมทะนีในตอนนั้นยังร้องเพลงเต้นรำด้วยกันอย่างสนุกสนานซึ่งบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ยังได้แซวในงานนั้นด้วยว่าปีหน้าจะได้ร่วมจัดงานกันอีกกรุงศรีวิไลเปิดเผยว่ารู้จักกับสมบัติมาแล้วกว่า ห้าสิบสาม ปีเป็นมิตรภาพพี่น้องที่งดงามซึ่งตนถือเป็นคนที่ได้เล่นภาพยนตร์ร่วมกับสมบัติเมทะนีมากที่สุดทั้งยังบอกด้วยว่าสมบัติเป็นคนที่ทำให้วงการหนังไทยตื่นตัว ซึ่งหนังที่สมบัติเล่นทุกเรื่องจะทำรายได้ถล่มทลายพลิกชีวิตผู้จัดจากจนกลายเป็นร่ำรวยได้นอกจากนี้ยังเล่าถึงความประทับใจในตัวสมบัติเมทะนีอีกว่าเป็นคนที่จริงใจไม่อิจฉาริษยาชอบช่วยเหลือคนอื่นซึ่งตนรู้สึกเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้เป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามมิตรภาพ ห้าสิบสาม ปีจะอยู่ในความทรงจำตลอดไป ทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณสมบัติเมทะนีด้วยนะคะ